นี่ครับเป็นปลาชะโด ทกได้เหมือนกันนะครับ คึดไปคึดมา มันเป็นชะโดคอกนะครับ เป็นลิโตนมันยังไงบุ เอาไปก็ส่ำนั่นล่ะ มันบ่แซ่บปานใดดอก นี่ครับ ได้อยู่นี่เลย หมายนี่นะครับ ปล่อยดีกว่าครับ ลิโตนมัน อย่ากัดมือกูเด้อ นี่ครับ ประมาณ 4 โลมั้งครับ ไปละไป ปล่อยแม่ ไป เบิ่งแยงลูกเด้อ ไป ไปแล้วครับ <laughs> ลิโตนครับ บ่ได้โลกสวยนะครับ เพราะว่าก็ทกกินทกหยังอยู่แล้วนะครับ ครับ ส่ำนี้นะครับ บ๊ายบาย